สองพฤศจิกายน ซ้ายมือแซมซั่นอิสานแสนเมืองน้อยลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์ขวามือดวงสมพงษ์ปอพงสว่างพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ที่เวทีลุมพินี มาอีกแล้วครับแซมซั่นอิสาน ขวัญใจของรายการยอดมวยครับวันนี้ชกในราคาไฟละ สองแสนสามหมื่น บาทกับดวงสมพงษ์ กางเกงสีฟ้ามองเห็นไกลๆนั่นศิษย์รักของจ่าตุนะครับดวงสมพงษ์ ค่าตัวสูงสุด หนึ่งแสน บาท แซมซั่นนี่อายุย่างยี่สิบเอ็ดนี่คุณเปเล่ครับผู้สร้างผู้สมของแซมซั่นเขา
นักมวย
หัวหน้าคณะ แซมซั่นนี่ร้อยเอ็ดนะครับ
Round of the six.
ดวงสมพงษ์จากเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม หนึ่งและสองรวมกันขึ้นมาแซมซั่นได้เปรียบ ห้าสี่ เตี้ยกว่าเจ็ดเซนติเมตรครับแต่ผู้ชมเชื่อในความเป็นแซมซั่น ดวงสมพงษ์นั่นแหมหัวจิตหัวใจใช้ได้เลยครับมวยค่ายปอพงสว่างนี่ใช้ได้ในคุณเจ๊แดงครับ ศรีภรรยาของคุณเปเล่ลูกพี่ของแซมซั่น ยกที่สองครับแหมจะเล่นของสูงครับก้านคอ จ่าตุครับลูกพี่ของดวงสมพงษ์ แซมซั่นนี่ถอยหลังหกล้มครับ ดวงสมพงษ์เนี่ยมาพักหลังนี่ดีขึ้นมาตามลำดับครับ มวยที่ใช้วุธได้หลายอย่างแล้วหัวจิตหัวใจนั่นเหลือเกินครับแซมซั่น เดินชนครับ หมัดเท้าเข่าศอกครับดวงสมพงษ์เตะกวาดล่าง เดินครับมีเสียเนาผู้จัดศึกคราวนี้ก็ยืนแอบมองแซมซั่นอยู่ครับเพราะว่าถือว่า แซมซั่นนั้นเป็นมวยเรียกว่าหัวรักหัวใคร่ของเสียเนาเขา ล็อก เอาครับเกร็งแขนแทงเข่า แซมซั่นดูครับเดินตลอด เป็นแหมอย่างว่าครับมวยลงทุนจริงๆหนึ่งสองนี่ต้องโดนก่อนทุกทีกวาดข้างล่าง ล็อก เหน็บเหน็บลำบากหน่อยครับตัวเตี้ยกว่าต้องเขย่งตีครับ ดวงสมพงษ์ผลักแล้วก็ถอยหลัง จิ้มหมัดล็อก เหน็บ ตีโค้งอ้อมมาเลยนะครับ ล็อกคอ ตัวเตี้ยกว่านี่เหน็บแหมมันเบาหน่อยครับต้องเขย่งต้องออกแรงโดด ดวงสมพงษ์แทงได้แน่นและแหลมกว่า แหมพยายามจะเสยพัดมาละหมดยกที่สอง มาดูภาพช้าครับ อือหือกะเล่นก้านคอครับ กะเช็คบินไวเลย บิดลูกนี้วางแข้งหืมเต็มเหลือเกิน แต่แซมซั่นบอกแหมหนักกว่าเธอฉันเจอมาแล้ว
อย่าลืมที่หลังคานะครับ
จ่าตุบอกกลางมือเกรงแขนอย่าให้เขาล็อก อย่ารีบร้อนจ่าตุบอกใจเย็น
และนอกจากนั้นผม
ๆหมดยกที่สองครับแซมซั่นได้เปรียบ ห้าสี่ เหมือนเดิม ชมกันต่อครับยกที่สาม
Round two of the six
กางเกงแดงครับแซมซั่นอีสาน มานี่ชกมวยจน เงินเยอะนะครับตอนนี้ทองเนี่ยสามสิบบาทตึกแถว ที่เรียกว่าทาวน์เฮาส์ครับหนึ่งห้อง เงินเก็บ หกแสนรถปิกอัพราคาสี่แสนอีกหนึ่งคัน มีวัวอีกสองตัวครับ แถมบ้านให้พ่อและพี่ชายอีกหนึ่งหลัง ถือว่าเป็นมวยที่ค่าตัวนี่ยืนระยะเกือบสองปีแล้วนะครับสองแสนสอง สองแสนสามนี่ แบ่งกับหัวหน้าคณะห้าสิบ ห้าสิบ นี่ท่านนายสนามลุมพินีครับพลตรีวรพงศ์ก็มานั่งเชียร์อยู่ด้วย กดคอแทงเข่าแล้วครับเหนียวคอโหนคอแทงเข่าเหน็บสีข้างแหมแต่ว่า ตีสูงลำบากครับเพราะว่าตัวเองนั้นตัวเตี้ย ถ้าจับเข่ากันแล้วแหมน่าจะเป็นรองทางฝั่งดวงสมพงษ์กับสูงยาวกันเยอะ ตีได้แรงกว่าแหลมกว่า แซมซั่นล็อกใต้ปีกเหน็บ เหน็บ ดวงสมพงษ์ก็ตีนะครับ หิ้วออกมาครับ ยกบาง แซมซั่นมั่นใจในพละกำลังเหน็บอีกแล้ว เด้งตีแถวแถวโคนขาหน้าขา เหน็บชายโครงเอาแล้วครับตีล่างก็ตีบน เกร็งครับแหมมวยไทยนี่กล้ามท้องกล้ามแขนกล้ามขานี่ต้องเปรี้ยเอาแล้วครับแซมซั่น กระตุกเขาลำบากหน่อยก็ล้มลงไปเดินเหมือนเดิมวางแข้ง แซมซั่นดูครับผู้พิชิตความเจ็บปวดจริงๆล็อกก็ลำบากครับอืมดวงสมพงษ์มันนี้นี่ใหญ่กว่าเยอะครับ ดูว่าแซมซั่นจะทำอย่างไร แนบ แหมตีได้ต่ำกว่าเขาเยอะครับจิ้มมา อัปเปอร์คัต วางแข้งหมดยก
หมดยกที่สาม
ราคาพลิกกลับแล้วครับจากแซมซั่นเป็นต่อค่ะนี้ดวงสมพงษ์เป็นต่อครับวางแข้ง แหมพอปล้ำแล้วเข่าแล้วนี่มวยตัวเตี้ยครับพอปล้ำเข่านี่ลำบากครับ แซมซั่นจะทำยังไงครับทดลองปล้ำเข่ามาสองยกเป็นรองแล้วนะครับ กระตุกเข้าแต่ตัวเองล้มเอง ต้องเล่นลูกอื่นเลยครับลูกปล้ำฟัดเข้าลำบากแล้วครับ
จบลูกหนังยางไทย
จาตุบอกว่าต่อยให้สบายตลอดเวลา
กับ การบินอบ่อวิน
ยกแล้วก็ปึ๊บ
มาใหม่สอสุนทรีเป็นผู้จัดชัยชนะเดือดเลย
ยกบังแล้วก็เตะ บอกให้ต่อยแบบนี้เลยไม่ต้องไปทำอย่างอื่นแล้วชนะแน่
ยอดสยามสสุนทรี
เสนาบอกว่าอย่าปล้ำเข่าครับหมัดแล้วคราวนี้ต่อยท้องต่อยหน้าเข่าไม่เอาแล้ว เข่าสู้เข้าไม่ได้ครับเอาละครับยกที่สี่นี่เสนาสั่งแล้วครับบอกว่าต่อยท้องต่อยหน้าไม่เอาแล้วปล้ำเข่าสู้เขาไม่ได้ยกที่สี่แซมซั่นจะสู้ได้ไหมหลังจากปล้ำสองยกแล้วปล้ำไม่ไหว เดินต่อครับ เสนาสั่งครับแซมซั่นให้ต่อยท้องต่อยหน้าไปข้างล่างเอาแล้วครับต่อยท้องต่อยหน้าต่อยหน้าแล้วครับผลักออกไปจิ้มแล้วไม่ปล้ำแล้วเตะกราดข้างล่าง เดินจิ้มแล้วอัปเปอร์คัต ดวงสมพงษ์พยายามขวาดแข้งเตะกราดข้างล่าง โอ้โห จิ้มท้อง ดันออกไปครับต่อยท้องต่อยหน้าเสียเนาสั่งมาอย่างนั้นครับ ยืนยับ ไม่ปล้ำเข่าแล้วครับแซมซั่นอัปเปอร์คัตยิงหมัดฮุกวางแข้งแทงเข่าฟันศอก ดวงสมพงษ์จับ กอดคอแล้วครับแทง แซมซั่นสลัดหลุดแล้วก็เหน็บเข่าจะดันออกครับดันไหมเอาแล้วครับดันแล้วฟันศอกดันออกมายิงหมัด เอาแล้วครับเสียเนาสั่งแล้วครับเข่าไม่ต้องเล่นเราเป็นรองครับต่อยท้องโอ้ยเอาแล้วครับชักจุกแล้วครับ โดนล่างโดนบนชักจุกแล้วครับแข็งแล้วโอ้โห เอาแล้วครับแซมซั่นโดนแข้งจิ้มท้อง จิ้มหน้าจิ้มหน้าโอ้โหซ้ายขวาแล้วครับคราวนี้ยุ่งแล้วครับดวงสมพงษ์ เอาแล้วครับแซมซั่นไม่ไม่เข่าแล้วครับคราวนี้เล่นหมัดอย่างเดียวแล้วฮุก จิ้ม โอ้ยเล่นก้านคอเกือบไปแล้วครับแข้งซ้ายอัปเปอร์คัต โอ้โหฮุกลูกนี้แรงครับเข้ากับอัปเปอร์คัต แทง ยิงหมัดเอาแล้วครับแซมซั่นอย่างอื่นไม่เอาแล้วครับหมัดล้วนๆแบบที่เซียนเอาสั่งเลยครับ เจ๊แดงลุ้นแล้วครับเสื้อแดงเจ๊แดง เจ๊แดงโยกตามหมัดเลยครับ เจ๊แดงนี่เป็นภรรยาของหัวหน้าคณะแซมซั่น จิ้มหมัดจิ้มหมัดโอ้โหชักแกว่งโอ้โหบวกศอกครับ วางแข้งดึงหน้าหลบอีก ไม่ได้ซีซัวพระนะครับต้องดูเหมือนกันว่าอาวุธจะมาลูกไหน มาดวงสมพงษ์ชักไม่ดีอื้อกะเตะก้านคออีกแล้วครับแซมซั่นนี่บูแต่ว่าตาไวเหลือเกินครับดึงหน้าหลบแข้งได้ตลอด ดวงสมพงษ์เอาแล้วครับปล้ำ โอ้โหแซมซั่นมาเป็นชุดเลยครับเอาแล้วครับ ดวงสมพงษ์ โดนอีกแล้ว แหมเกือบดักศอกอีกแล้วโดน แซมซั่นอัปเปอร์คัต ฮุก ฮุกโอ้โห วางแข้งชักขาอ่อนแล้วดวงสมพงษ์จิ้มท้องขึ้นบน ดึงหน้าหลบอีกตาไวจริงๆปล้ำจะพลิกนี่เจ๊อ้อยครับภรรยาครูอ่ำครูมวยคนแรกของแซมซั่น ยิงมาอีก ฮุกตุยลำตัวขึ้นบน ดูครับ ดวงสมพงษ์งอกแงกเหมือนกันครับเจอเยอะเข้าไปเนี่ยดูครับโดนแล้วเอียงโดนแล้วแหมดูครับพยายามกัดฟันบวกศอกบวกแข้งเหมือนกัน แซมซั่นเอาเตะได้เตะไปครับ เดินไม่หยุดนะครับดูครับนี่นะครับแซมซั่นมวยอะไรไม่รู้ครับต่อยได้เกือบสามนาทีแล้วนะครับต่อยไม่หยุดอย่างนี้ ไม่ธรรมดานี่หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีครึ่งนี่คนอื่นเขาหมดแรงกันแล้วครับแต่แซมซั่นดูครับดึงหน้าหลบแข้ง โอ้โหฟิตมาดีเหลือเกินหมดยกครับ โอ้โห สองนาทีครึ่งนะครับต่อยไม่ได้หยุดเลยแซมซั่นไม่น่าเชื่อครับว่าพละกำลังนั้นจะยืนอยู่ได้ ดูภาพช้าครับฮุก วางแข้งต่อยลำตัวลูกนี้ครับที่ดวงสมพงษ์นั้นจุกครับแล้วหลังจากนั้นนี่มาเป็นพายุเลยครับอือ ดูครับ ต่อยท้องต่อยล่างต่อยบนตามคำสั่งของเสียเนานะครับ แหมมีพลิกตัวออกนอกเชือกด้วยครับ แล้วก็ต่อย ดูครับปิดบนแกต่อยล่างแหมดวงสมพงษ์ก็พยายามจะบวกศอกเหมือนกันนะครับเผลอก็จะขึ้นแข้งก้านคอเลยครับ ทุบ อือหือยิงตรงนี้แรงมาก มาเจอเหมาในยกที่สี่ครับแซมซั่นได้สามหนึ่งจ่าตู้ครับบอกเดินจับตีแทง ต่อยด้วยแล้วสวนด้วยแทงด้วยครับจ่าตู้สั่งน่าเครียด หมอตีครับคุณตีบ้านบึงก็มาบอกแซมซั่นก็บอกว่ากูให้มึงหมื่นหนึ่งนะฉีดยาอีกแล้วครับ แหมหมอตีนี่แกเป็นนักฉีดยาระดับประเทศจริงๆครับ มวยต่อยังฉีดเลยครับ ฉีดหนึ่งหมื่นบาทแซมซั่นได้เปรียบสามหนึ่งครับยกสุดท้าย แหมดวงสมพงษ์ครับสามยกมาสวยครับยกสี่โดนเหมาครับ แซมซั่นเปลี่ยนโผพลิกโผตามคำสั่งเสียเนานี่ได้ผลเลยครับจากปล้ำเข่ามาเดินต่อยครับเอาละครับยกสุดท้าย แซมซั่นรู้ว่ายกสี่ตัวเองได้ปล้ำเลยครับ การเข้าปล้ำนี่ทำให้คะแนนไม่จะแจ้งดูครับแซมซั่น โดนแข้งยกบังแทง ขึ้นแข้งไถไถครับ โอ้โหโยนเข้าเชือกแล้วแทง แซมซั่นนี่พอได้สี่ในแกคุมเลยครับวางแข้งแกเฉยแทง เอาครับโอ้โหโดนแข้งขวาหนักเหมือนกันนะครับปล้ำเลยครับ พลิกอืไม่เป็นไรครับเพราะต้นๆนี่ถือว่าสี่ได้มาเยอะแล้วต้นยกห้าโดนเฉยๆเตะกราด ดึงนะครับ ยกบัง กลายเป็นมวยจังหวะฝีมือล็อกครับดูครับ ยิ่งล็อกนี่ก็ยิ่งอยู่กันนานๆกอดกันนานๆอย่างนี้คะแนนก็ไม่ได้ครับเวลาก็หมดไป พลิกล้มลงไปอีก ฉลาดครับแซมซั่นนี่เป็นมวยบู๊ที่ฉลาดมากครับดูครับตั้งกำแพงหน้า ดูครับเตะแล้วบัง ขยับล่อหลอกแทงยกบัง ตุยทองกอด การเข้ากอดนี่เวลาหมดไปโดยที่ดวงสมพงษ์ไม่ได้ทำอะไรให้เป็นประโยชน์ครับ แทง ดวงสมพงษ์แหมกำลังจะตีแกพลิกนิดเดียวครับ ล็อกอีกแล้วครับอ้าวครับแซมซั่นลูกถนัด ซอยเข่าซอยไม่ได้ให้เจ็บครับซอยเอาเสียงเฮนั่นเองครับดูครับดูครับนี่ครับซอยแบบนี้เอาเสียงเฮ เอารูปมวย เหน็บครับ ไม่ได้เอาเจ็บเลยครับเอาเสียงเฮกอดให้เวลาหมดไปนั่นเองดูครับแทงซอยเข่า แม่ดวงสมพงษ์สามยกมาสวยครับยกสี่มาโดนเหมาครับ อาการไม่ดี นี่ครับแซมซั่นนี่ยกสี่ยกห้านี่ถือว่าเป็นดินแดนของเขาเลยครับใครอย่าไปแหมอย่าไปยุ่งกับแกเลยครับยกสี่ยกห้านี่ชอบมาก เสียงปี่กลองเชิดครับ วางแข้งก็ไม่เฮซะแล้วครับแบบนี้ ยกบังหมดครับ แทงนิ่มๆล็อกอีกแล้วครับเททิ้งเรียบร้อยครับแบบนี้ จิ้มหมัด ใกล้จะหมดยกแล้วครับ คงไล่ไม่ทันแล้วครับแบบนี้ แซมสันไม่ทำครับ ดวงสมพงษ์ก็แทงนิ่มๆทิ้งก็รู้ตัวครับท่าทางจะสารภาพ มวยเงินแสนแบบนี้ครับพอชนะแล้วนี่ยกสุดท้ายมักจะไม่ค่อยทำกัน แม่แซมสันไฟนี่นี่กลับมาเป็นแซมสัน เจ้าเก่าเลยครับยกสี่นี่ อ้าวลื่นซะอีกดวงสมพงษ์ ตุยท้อง ใกล้จะหมดยกแหมมีทัดมาลาระยะประชิดหมดยกครับ
หมดยกสุดท้าย
มา
And the final round.
แซมสันมาไฟนี้นี่โอ้โหเหลือเกินครับยกสี่นี่ที่สุดจริงๆครับต่อยไม่หยุดครับสองนาทีครึ่ง ชนะคะแนนไปครับเพราะว่ายกสี่ยกเดียวแทบแพ้ครับ
ผลการตัดสินของหมด
นี่เป็นภาพช้าครับดูแกพลิกแกหักครับเททิ้งลูกนี้นี่มาโชว์ความเป็นแซมสันเลยครับ ดึงหน้าหลบสายตาดีฉลาดครับเป็นมวยบู๊ที่ฉลาดมากแซมสันนี่ นอกเวทีผู้จาก็ฉลาดครับดูครับเททิ้งทำลายรูปมวยคู่ต่อ